รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ด เรื่อง ตลาดแรงงานไต้หวัน พร้อมรับแรงงานภาคการผลิต และภาคก่อสร้างจำนวนมาก กระทรวงแรงงานมีนโยบายส่งเสริมการมีงานทำให้กับคนไทยทุกกลุ่ม ทั้งการทำงานอย่างมั่นคงภายในประเทศ และการเพิ่มโอกาสของแรงงานไทยในต่างประเทศ ซึ่งตลาดแรงงานไต้หวัน เป็นตลาดที่เปิดรับแรงงานไทยเข้าทำงาน คาดว่ายังมีความต้องการแรงงานทั้งภาคการผลิต และภาคก่อสร้างจำนวนมาก เนื่องจากไต้หวันมีการสร้างและพัฒนาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ การก่อสร้างอาคารผู้โดยสาร รถไฟฟ้า อาคารท่าอากาศยานนานาชาติ และโรงงานไฟฟ้า โดยแรงงานไทยทุกคนที่ประสงค์จะเดินทางไปทำงานไต้หวัน และประเทศอื่นๆ สามารถเลือกเดินทางได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายได้ 5 วิธีดังนี้ 1. บริษัทจัดหางานจัดส่ง 2. กรมการจัดหางานจัดส่ง 3. เดินทางด้วยตนเอง 4. นายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างไปทำงาน 5. นายจ้างในประเทศไทยส่งลูกจ้างไปฝึกงาน ซึ่งกรณีของไต้หวัน มักเป็นการไปทำงานโดยบริษัทจัดหางาน ที่ได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางาน เป็นผู้จัดส่ง ขอให้คนหางานตรวจสอบรายชื่อจากบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาต นอกจากนี้ยังแนะนำให้คนหางานสมัครเป็นสมาชิกกองทุน เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ เพราะหากประสบปัญหาในต่างประเทศ อาทิ เจ็บป่วย ถูกเลิกจ้าง ถูกทอดทิ้งในต่างประเทศ ประสบปัญหาจากภัยสงคราม โรคระบาด หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตในต่างประเทศ หลังจากตรวจสอบและพบว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนตามหลักเกณฑ์ สมาชิกกองทุนที่ยังอยู่ในความคุ้มครอง จะได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานที่ไปทำงานต่างประเทศ ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506